สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Treasure of Aztec นะครับหรือว่าสาวถ้ำนะเราอยู่กันใน G2Go นะครับผม มา ทุน1,000นะ เบ็ดไปตอนละ20นะครับ มีคนดูแบบขอให้ผมเล่นงบน้อยๆนะครับงบ 1,000 นะเกมอะไรก็ได้นะ ผมว่าสาวถ้ำน่าจะโอเคสุดนะสำหรับผมนะครับ ผมว่ามันเป็นหนึ่งเกมที่ ปั่นเข้าฟรีเกม ง่าย ง่ายนะครับ เนี่ยมาแล้วนะคุณผู้ชมพอบอกง่ายง่ายมันมาเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะเกลือไม่เกลือต้องดูอีกทีนึงนะ สวยสีเขียวมาแบบนี้ A มา ได้อยู่ โอเค 1,040 นะครับ แต่ผมว่ามันเริ่มปล่อยว่าวแล้วตอนนี้ เจมาโอ้โหไม่ได้นะเสียดายนะครับ ถ้าได้เจนี่สวยอยู่นะ โอเค 1,480 บาทนะครับป่ะผมขอเพิ่มเป็นเบ็ด40เลยแล้วกันนะ สวย เคมาได้อยู่ A แถวแรกนะเพื่อน โอ้โหได้เป็นคิวนะครับ A แถวแรก โอ้โหไม่มานะ โอเคมาครับรอบที่2นะ ขอแบบดีๆหน่อยนะ กำไรอีกสัก1,000นี้ก็เลิกได้แล้วนะ เพราะว่าทุนมาแค่1,000นะครับ เล่นแบบไม่โลภนะ โลภทีไรเจ็บตัวทุกทีนะครับ มันไม่คิดจะลั่นเลยเหรอวะถามจริง เคไปดิ มันถือว่าได้น้อยนะคุณผู้ชม ผิดคาดนะ เออ มา รอบที่3ครับผม ปั่นเข้าฟรีโคตรดีนะ ติดทีๆเลยนะ ติดที่มันแจกเกลือบ่อยนี่แหละ เข้าดีแต่แจกเกลือบ่อยนะ เคเขียว ไม่ได้นะ โอ้โห แจกเงินบ้างดีวะ เข้าดีไม่มีเงินได้ไงวะ สวย ได้อยู่ โอเค ฟรี3รอบนะคุณผู้ชม ทุน 1,000 ตอนนี้กำไรมา 3,800 นะ เดี๋ยวผมลอง ปั่นอีกนิดนึง ไม่รู้ว่าแม่งปั่นอีกจะโดนหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่แน่นะ มันอาจจะ เข้าได้เป็นรอบที่4นะครับ ของมันต้องลองนะ เออ นี่แม่งมาจริงคุณผู้ชม มันรั่วปะวะ ทุน1,000เข้าฟรี4รอบนะ แต่ยังบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สีน้ำเงินสวย 3,620 เอาจนได้นะคุณผู้ชมมาต่อครับอีก 1,152 โอ้โห ถือว่าคิดถูกนะครับ ที่ผมยังไม่เลิกนะ เอาเรื่อง โอ้ ได้เรื่องนะ ได้เรื่องนะแบบนี้ โอเคได้มา 5,292 บาทนะครับ ครั้งนี้คงจะเลิกจริงๆนะ ทุนพันเดียวกำไรมา 8,500 บาทนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ไงผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ